เดี๋ยวรุดจังเลยอะ ตอนนี้อยู่ที่ บ้านที่สุพรรณนะครับเป็นสวนเป็นบ่อน้ำ น้ำมันแห้งแล้วแหละนะครับแล้วเขาบอกว่ามันมีปลาช่อนใหญ่แต่ไม่รู้ว่า น่าจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวถ่ายผลงานให้ชมอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ตอนนี้เก็บบรรยากาศไปก่อนแล้วกันโอเคมาดูกันดีว่าจะได้ตัวไหม นี่ดู เม็ดขึ้นแล้วนะ บานละ มือเดียวด้วย อ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยว โอ้ย มือเดียวด้วยฉันไม่ถนัด ไม่มีคนถ่ายโอ้โหบานเลย ฮึบฮึบขึ้นมาขึ้นมา น่าจะใหญ่อะไซส์นี้ มันน่าจะเป็นแม่คอกอะเพราะว่าตีผ่านฝูงคอกนะครับ ขึ้นมาลูก ฮึบ กระดี่ตัวเล็กด้วยนิดเดียวเลยอะ อึบอึบ เห็นตัวหน่อยขอดูหน้าหน่อยโอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ อึบอึบ โอ้เป็นไงเป็นไง ใหญ่ปะ เดี๋ยวรุดจังเลยอะ อึบช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ใหญ่จริง อย่าหลุดนะ ฮึบ ครีมดีกว่า มา เดี๋ยวก่อนนะ ฮึบ ไว ดูความใหญ่โต อลังการ เอ้ย โหดูดิ นี่ใหญ่จริงนะบอกเลยว่าใหญ่จริง
ใส่กระทั่งแล้วมั้ง
อ่ะมาบ้านมาตกปลาให้แม่คุณนะ นี่ จัดปลาให้คนแก่สักตัวหนึ่งนะสงกรานต์ ไม่รู้จะเอาอะไรให้เราก็เป็นนักตกปลาเราก็ตกปลาให้ไปเลยนะเงินทองเราไม่ให้หรอกให้ปลากินนะดีไหม ดีไหมแม่คุณ ดีป่ะ ดีไหม
เคยเห็นนักเลยเองก็เอาไปกินสิ เองก็เอาไปต้มก็ดิ
โอเค เดี๋ยว